ถ้าลองนำเอาฟักทองมาทำเป็นเฟรนช์ฟรายจะทำได้หรือเปล่ามาดูกัน อันดับแรกก็จะเอาฟักทองนะครับมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นให้เป็นแท่งๆครับ ได้ฟักทองที่เป็นแท่งแบบนี้แล้วก็เอามาคลุกกับแป้งทอดกรอบครับ คลุกแป้งเสร็จแล้วก็เอามาทอดในน้ำมันให้เหลืองกรอบได้เลย เราจะปรุงรสแค่อย่างเดียวนะครับก็คือเกลือโรยให้เข้ากันเลย มาลองชิมกัน โคตรอร่อย มันจะออกหอมๆหวานๆมีความเค็มเล็กน้อย ตัวฟักทองนี่คือนุ่มละลายในปากเลย มาลองจิ้มน้ำจิ้มดู โอ้โหชัดเลย โคตรอร่อย ส่วนตัวคิดว่าอร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายธรรมดาอีกอันเนี้ย